สุขสันต์วันแต่งงานจ้า ได้ข่าวว่าจะมีคนแต่งงานเร็วๆนี้ นุกกับโดมไม่ได้เจอกันนานมาก ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามหน้าหนังสือเว็บไซต์ต่างๆ ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่นะครับ มีโอกาสเราได้เจอกันครับ
ได้แต่งงานแล้วครับพี่นุ๊กครับ ดีใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับอาร์มกับน้องลูกปลานะครับ จะไปร้องเพลงในงานแต่งให้พี่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับพี่นุ๊กครับ สุขสันต์วันแต่งงานครับ
สวัสดีครับผมตั๊กบริบูรณ์นะฮะรู้สึกดีใจมากเลยฮะเพราะว่าพี่นุ๊กสุทธิดานะฮะก็คือ จะแต่งงานแล้วนะฮะก็ขอให้ทั้งคู่นะครับมีคสช มีความสุขชั่วชีวิตนะครับ นี่ นะฮะเฉียบไหมฮะ มีคสช มีความสุขชั่วชีวิตกันเลยนะครับ
ไม่โดนอะไรใช่ไหมคะ
ไม่โดนนะฮะแล้วก็นะครับแล้วก็คือขอให้สมหวังนะครับ ในชีวิตคู่นะครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ฮัลโหลนุ๊ก อ่ะพูดสิ <laughs> ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะแต่ติดตามข่าวตลอดแล้วก็ยินดีด้วยจากใจจริงๆเลยขอให้นุ๊กมีความสุขมากๆในวันแต่งงานนะจ๊ะแล้วก็ขอให้มีความสุขอย่างนี้ตลอดไป ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร <laughs> แล้วก็ขอให้ มีความสุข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 กันทุกวันนะจ๊ะ <laughs> คิดถึงเสมอแล้วขอให้ แฟนนุกนะเป็นคุณพ่อที่ดีของสองหนุ่มด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ได้มีตัวน้อยๆแบบนี้ผู้หญิงอีกสักคนหนึ่งนะ นะมีความสุขมากๆนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะนุกนะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่นุ๊กด้วยนะคะ ขอให้มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองขอให้รักกันนานๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะพี่นุ๊กยินดีด้วยค่ะ
I am sister of the bride. I have something to tell the groom that please, please, please take good care of my sister because she is lovely and she loves you so much. Congratulations. ดีใจกับพี่นุ๊กสุทธิดาด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องนุ๊กสุทธิดาด้วยนะคะ จะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีเจอคนที่ดีนะคะ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆ แต่งแล้วรวย แต่งแล้วเฮง แต่งแล้วก็อยู่กันยาวๆ อยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาฉลองกันที่กองละครขมิ้นกับปูนด้วยนะคะ พี่จะรอค่ะ